พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันล่วงหน้า ระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับในช่วงวันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์ ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรงนะครับ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่วนในช่วงวันที่ ห้าถึงเก้า กุมภาพันธ์ ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้า เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะเริ่มมีกำลังอ่อนลง หลังจากนั้นนะครับในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีนก็จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้บริเวณดังกล่าวนะครับมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะแรกหลังจากนั้นก็จะมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรงนะครับ สำหรับข้อมูลต่อมาลองมาเช็คข้อมูลฝนตกรายจังหวัดสามวันล่วงหน้านะครับระหว่างวันที่ สามถึงห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ วันอังคารที่ สาม กุมภาพันธ์วันนี้นะครับภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกไม่มีฝนตกครับ ภาคใต้มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งนะครับส่วนมากบริเวณฝั่งอ่าวไทยบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับวันพุธที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกไม่มีฝนตกครับ ส่วนภาคใต้ก็ยังคงมีฝนตกเล็กน้อยได้บางแห่งนะครับบริเวณจังหวัดชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส และวันพฤหัสบดีที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกไม่มีฝนตกครับ ภาคใต้ก็ยังคงมีฝนตกเล็กน้อยได้บางแห่งครับบริเวณจังหวัดชุมพรระนองพังงา ภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส ส่วนข้อมูลต่อมานะครับจะเป็นการคาดหมายอากาศรายภาคหนึ่งสัปดาห์ระหว่างวันที่ สามถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ สำหรับภาคเหนือวันที่ สามถึงห้า กุมภาพันธ์นะครับไม่มีฝนตกครับอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าโดยจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาส่วนในช่วงวันที่ หกถึงเก้า กุมภาพันธ์ จะมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้านะครับโดยจะมีหมอกหนาบางพื้นที่อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาโดยจะมีฝนนะครับร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากทางตอนบนของภาคนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในช่วงวันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงนะครับอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาโดยจะมีฝนตกได้เล็กน้อยบางแห่งนะครับส่วนมากทางตอนล่างของภาค ในช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด กุมภาพันธ์อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีอุณหภูมิสูงขึ้น สองถึงสี่ องศานะครับ และในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงครับแล้วก็จะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาโดยจะมีฝนตกเล็กน้อยได้บางแห่งส่วนมากทางตอนล่างนะครับ สำหรับภาคกลางนะครับในช่วงวันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์อากาศเย็นในตอนเช้าและมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาไม่มีฝนตกนะครับ ส่วนในช่วงวันที่ ห้าถึงเก้า กุมภาพันธ์ อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยจะมีหมอกหนาบางพื้นที่นะครับอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาโดยจะมีฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละสิบถึง ยี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะครับในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ ต่อมาเป็นภาคตะวันออกนะครับในช่วงวันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง ส่วนในช่วงวันที่ ห้าถึงเก้า กุมภาพันธ์อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยจะมีฝนตกได้เล็กน้อยบางแห่งนะครับอุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา ต่อมาเป็นภาคใต้นะครับในช่วงวันที่ สามถึงหก กุมภาพันธ์อากาศเย็นในตอนเช้าและมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ส่วนในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ตลอดช่วงนะครับ ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลในช่วงวันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์อากาศเย็นในตอนเช้าและมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาไม่มีฝนตกนะครับส่วนในช่วงวันที่ ห้าถึงเก้า กุมภาพันธ์อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่นะครับในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สำหรับอุณหภูมิในช่วงนี้นะครับภาคเหนือ จะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด องศาอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศานะครับบริเวณยอดดอย อากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สี่ถึงสิบสี่ องศา ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาบริเวณยอดภูมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ แปดถึงสิบห้า องศา ภาคกลางนะครับ นะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศานะครับ ส่วนภาคตะวันออกมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ มีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศา ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา และสุดท้ายนี้นะครับ มีข้อควรระวังจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนในวันที่ สาม กุมภาพันธ์นะครับ ในช่วงวันที่ ห้า ถึง เจ็ด กุมภาพันธ์ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกเอาไว้ด้วยนะครับ และขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือและภาคกลางดูแลรักษาสุขภาพและป้องกันอันตราย จากการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันนะครับ ที่กำลังสะสมเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศทำให้การยกตัวของอากาศไม่ดีและในช่วงนี้ก็ยังคงมีลมอ่อนลงนะครับ